ขอขมาพ่อกับแม่ ขอให้พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้
น้อมลงแล้วให้แม่น้อมหัวลงรับพรซะก่อนให้แม่อโหสิกรรมซะก่อน
อ้าว
อโหสิกรรมลูกแล้วจะค่อยอั่นจะค่อยปล่อยเด้อแล้วให้พรลูกพร้อมจะค่อยปล่อยขันเอ้ยจะค่อยลูกจะค่อยปล่อย
ต่อไปนี้ไปดีๆ เบิดกรรมจากพ่อแม่ พ่อแม่อุทิศให้ อโหสิกรรมให้ ให้เจ้าเจริญรุ่งเรือง ให้พบแต่สิ่งที่ดีๆต่อไปนี้เด้อ ให้สมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอาละปักขันให้แม่ละกราบงามๆสามเทื่อกราบอยู่ตีนเพิ่น กราบแล้วสามเทื่อจะค่อยเอาตีนมาเช็ดหัว
กินได้บ่
ยกตีนขึ้นมาเช็ดหัวสามบาท ยกขึ้นเช็ดเทิงๆเลยนั่นล่ะ เสร็จกรรม
มาเอาเบิดเวรเบิดกรรมเด้อลูกเด้อ
อันยังอันนี้ได้ป่ะ
บุญไปเอาของเจ้าของ
สีสี สีเฮ็ด อันนี้
เฮ็ดแต่แนวสิเฮ็ด
ให้บรรพบุรุษ
ให้บรรพบุรุษแล้วว่าเอาไปให้คุณแม่นั่นก่อน
เวลาสิริ
ตัวนี้
ขันเจ้าของนั่นถ้าเอาไปขันลูก
เอาบัญชี
เอา
ขอขมาน่ะไปขึ้นศาลพระ
นี่
เอาไปขึ้นวัดเด้อ
เด้
จ้ะ
เอาไปขึ้นวัด
เอาไปขึ้นศาลพระเฮาอยู่ห้อง
บริจาคนี่นี่นะครับคุณแม่จะเอามา
อ๋อ
เอา
คืน
เอาไว้ไปดู
ตั้งแต่บ่เอาแต่ใส่ถุงไป
เอาดอกไม้กับขันเราไปแต่งอยู่เรือนก็ได้
ไปแต่งใหม่อยู่บ้านเฮา
เออ ก็ไปบอกเพิ่นว่าขันลูกเต้าขอขมาเด้อนี่ก็บอกพ่อโตนำบอกของรักสมรักษาเฮานำ
แล้วก็มาใส่ไว้
แล้วก็ขอขอพรให้ลูกบัดนี้